สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมนะครับต้น Motorbike and Travel นะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่า BMW R1200 GS กับ BMW R1200 GS Adventure มันมีอะไรที่ต่างกันบ้าง นอกจากขนาดถังที่ใหญ่ต่างกัน กับรูปทรงที่มันดูบึกบึนต่างกันคันหนึ่งดูเพรียวบางพลิ้วคล่องตัวอีกคันหนึ่งดูใหญ่บึกบึนอลังการ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่ต่างกันมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ BMW R1200 GS นะผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเป็นรุ่นที่ปรารถนาของหลายๆคนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเรียกมันว่ายานแม่ หลายๆคนเรียกมันว่าตัวจบ หลายๆคนเรียกมันว่าเป็นรถที่คุ้มค่าในการซื้อในการท่องเที่ยวนะครับหลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยมันคือสุดทางของสายทัวริงหรือสายมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวแล้ว คือผมขี่รถมอเตอร์ไซค์มา 7-8 ปีเนี่ย ได้ยินคำนี้เยอะมากแล้วก็เห็นกับตัวเองว่าเพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าหลายๆคนที่ผมรู้จักหรือว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลายคนที่ผมเห็นเนี่ยสุดท้ายก็จะมาจบที่เจ้าตัวนี้แหละ BMW R1200 GS หรือว่า GS Adventure นะครับจริงๆแล้ว 2 รุ่นนี้มันมี character ที่แตกต่างกันมากนะครับสิ่งที่เหมือนกันก่อนผมจะเล่าสิ่งที่เหมือนกันก่อนของทั้ง2รุ่นนี้นะครับ2รุ่นนี้เครื่องยนต์เดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับในเครื่องยนต์ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับเครื่องยนต์เดียวกันแรงม้าเท่ากันแรงบิดเท่ากันนะครับโครงรถเฟรมรถเดียวกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับใช้เหมือนกันทุกอย่างโครงรถเฟรมรถล้อหน้าล้อหลังเพลาเหมือนกันหมดเลยนะครับไฟหน้าเรือนไมล์ handlebar ตัวโครงที่จับมือจับข้างหลังเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกัน part เดียวกันเลยดีกว่านะครับสิ่งที่แตกต่างกันของ2รุ่นนี้นะครับ อย่างแรก คือ ถังน้ำมันอันนี้ผมคงไม่ต้องบอกอยู่แล้ว อันนี้เห็นได้ชัดคือถังน้ำมันตัว GS ตัวถังเล็กเนี่ยมัน 20 ลิตรนะครับ ส่วน GSA เนี่ย ถังใหญ่ 30 ลิตรนะครับ แฟริ่งนะครับ แตกต่างกันก็คือแฟริ่งมันก็แตกต่างกัน ให้มันรับกับถังอยู่แล้วนะครับ ชิวหน้า ทรงแตกต่างกันนะครับ ตัว GSLC เนี่ยจะเป็นทรงแบบ เพียวๆนะครับ ตัว GSA เนี่ยจะเป็นทรงแบบบานใหญ่ๆนะครับ สิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ดีกว่า ความแตกต่างกันของสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้คือ ตัวโช้คนะครับ โช้คหน้าหลัง แตกต่างกันนะครับ สิ่งที่ เดี๋ยวผมเล่าถึงเหตุผลนิดนึง สิ่งที่ทำให้โช้คหน้าหลังเขาต้องใส่ part ที่แตกต่างกันเนี่ย เพราะว่า GSA กับ GS ตัวถังเล็กเนี่ย น้ำหนักมันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การออกแบบตัวโช้คตัวสปริง เพื่อจะรับน้ำหนัก รถที่มีน้ำหนักที่แตกต่างกันเนี่ย เขาจะต้องออกแบบไม่เหมือนกันนะครับ น้ำหนัก2คันนี้แตกต่างกันอยู่ 30 กิโลนะครับ ตัว GS ตัวถังเล็กเนี่ยน้ำหนัก 240 นะครับ ตัว GSA เนี่ยน้ำหนัก 270 กิโลนะครับ รวมของเหลวแล้วนะครับ ทำให้ รถ2คันนี้โช้คหน้าและโช้คหลังเนี่ยเป็น part คนละตัวกันนะครับ ด้วย การออกแบบที่จะทำให้การรับน้ำหนักที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นค่า preload ค่า rebound ต่างๆเนี่ยทำให้2รุ่นนี้ใช้โช้คอัพคนละรุ่นกันนะครับ ตัวเบาะ ใช้ part คนละรุ่นกัน ตัวเบาะของ GSA เนี่ยจะมีความหนามากกว่านะครับ ทั้งเบาะคนขี่แล้วก็เบาะคนซ้อนนะครับ feeling ในการขี่เนาะ ต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันเยอะมากนะครับ feeling การขี่ GS ตัวถังเล็กเนี่ย คือนอกจากเรื่องความบึกบึนแล้วเนี่ย ตัวเบาะก็ทำมาเตี้ยกว่านะครับ การที่จะนั่งขี่เนี่ยทำให้รู้สึกคล่องตัว รู้สึกทะมัดทะแมง แล้วก็เหมาะสำหรับสรีระของคนไซส์เอเชียมากกว่านะครับ คือ GSA เนี่ย ถ้าเทียบ GS ตัว LC แบบ normal กับ GSA แบบ normal เนี่ย การขี่ GSA normal เนี่ย จะรู้สึกว่าสูงกว่าเยอะเลยนะครับ ด้วยความที่เบาะของ GSA เนี่ยจะหนากว่าตัว GSLC ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวโช้คหลังเนี่ย มันทำให้ การขี่รถ GSA เนี่ยมันรู้สึกว่ามันสูงกว่านะครับ เพราะว่าค่า preload เนี่ยมัน ปรับให้รถเนี่ยสูงกว่านะครับ จริงๆ character ของรถ2คันนี้มันต่างกันมากนะครับ คนที่ เอามาแล้วก็เน้น ความคล่องตัว เน้น พลิ้ว การขี่ในเมืองได้ การขี่ซอกแซกไปมาได้ง่าย ไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะเนี่ย ผมว่าเหมาะกับตัว GSLC มากกว่านะครับ เพราะว่าตัว GS ตัวถังเล็กเนี่ย มันคล่องตัว มันเอาไป ขี่ในทาง Adventure ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ผมว่า 30-40% เนี่ยในการขี่ลุยในทาง Adventure เนี่ย ได้เลย เพราะว่าด้วยน้ำหนักที่ 240 โล ผมถือว่าไม่หนักมาก และก็ด้วยความที่เครื่องบ็อกเซอร์เนี่ย มันทำให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่ต่ำนะครับ GSLC เนี่ย ถ้าเกิดใครเคยได้ลองขี่หรือลองคล่อมเนี่ย จะรู้สึกว่ามัน น้ำหนักเบาพลิ้ว ผมว่ามันไม่ต่างจากพวกแบบ รถไซส์กลางพิกัด 650 ซีซีเลย คือในความรู้สึกของผมอ่ะ ผมรู้สึกว่ามัน control ง่ายกว่า V-Strom 650 ที่ น้ำหนักเบากว่ามันด้วยซ้ำนะครับ ส่วน คนที่จะไป GSA เนี่ยคือคนที่แบบ ชอบรูปทรงที่มันใหญ่ๆ แล้วก็เน้นขี่ทางดำสัก 8-90% ลุยอาจจะแบบได้นิดๆหน่อยๆสัก 10% นะครับ ทางดำเป็นหลัก เพราะว่า นอกจากน้ำหนักที่มันหนักมากแล้วเนี่ย 270 ถึง 275 โลแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องของตัวถังที่มัน มีความเทอะทะ มันทำให้การไปลุยในเส้นทาง adventure เนี่ย ทำได้ค่อนข้างลำบากมาก แต่ว่ามันก็ได้แลกมากับความนิ่งกว่าในทางดำนะครับ คือที่มันนิ่งกว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าช่วงล่าง ดีกว่าหรือว่าอะไรนะ คือที่มันนิ่งกว่าเพราะว่าน้ำหนักรถเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ มันทำให้การวิ่งทางดำเนี่ยมันนิ่งกว่าตัว GS ถังเล็กนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มันนิ่งกว่าก็คือด้วยถังที่มันบานออกไปเยอะ ทำให้ เรื่อง aerodynamic เนี่ยคือมันตัดลม คือเวลา เพื่อนๆลองนึกดูว่าถ้ารถ GS ตัวถังเล็กเนี่ย ส่วนที่กว้างที่สุดของรถเนี่ย มันจะไม่ใช่ตัวถังแล้ว มันจะกลายเป็นบ็อกเซอร์ สมมุติว่าไม่ติดปี๊บเนาะ มันจะกลายเป็นบ็อกเซอร์ สมมุติถ้าติดปี๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นปี๊บที่กว้างที่สุด ปี๊บจะกว้างกว่าตัวบ็อกเซอร์นิดนึงนะครับ แต่พอเป็น ตัว GSA เนี่ย ส่วนที่กว้างที่สุดเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่ใส่ปี๊บเนาะ มันกลายเป็นว่าตัวบ็อกเซอร์กับตัวถังตัวปีกข้างๆถังตัว fairing อ่ะ มันกว้างพอๆกับบ็อกเซอร์เลยนะครับ พอติดปี๊บเนี่ย ปี๊บที่กว้างกว่าบ็อกเซอร์นิดหน่อยเนี่ย มันทำให้ลมที่มาจากด้านหน้ารถอ่ะ ที่เจอ fairing ด้านหน้ามันบานออกข้างหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยลมมันจะไม่โดนปี๊บเลย แต่ต่างจากตัว GS ถังเล็กที่ลมอ่ะมันไม่ได้ถูกแหวกโดย fairing เพราะ fairing มันเล็กกว่า มันแคบกว่าตัวปี๊บเยอะ เพราะฉะนั้นลมที่ตัดออกเนี่ยมันจะไม่หมด มันจะโดนปี๊บอยู่ส่วนหนึ่ง มันเลยทำให้ GSA เนี่ยเวลาขี่ทางไกล มีความเร็ว แล้วก็ติดปี๊บเนี่ยมันจะนิ่งกว่าตัว GSLC นะครับ ด้วย 2 ปัจจัยคือเรื่องน้ำหนักกับเรื่องตัว fairing ที่ทำให้ ลมเนี่ยมันไม่ไปโดนปี๊บทำให้รถเนี่ยมีอาการ นิ่งนะครับ ส่วน ชิวหน้าของ GSA เนี่ยตัดลมได้ดีมาก ตัดลมได้หมดเลยนะครับ แต่ในความรู้สึกของผมที่เคยขี่มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันร้อนเกินไป มันร้อนเกินไปคือลมเนี่ยแทบจะไม่โดนตัวเลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบเนี่ยในการขี่รถทางดำอะไรเงี้ยถือว่าตัดลมได้ดีมากนะครับ แต่ว่าพอเจอทางขรุขระเจอ adventure หน่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปมันเกะกะ ต่างจากตัว GSLC ที่เวลาเอาชิวลงต่ำสุดเนี่ยมันจะแบบ เตี้ยมากเลย แล้วเวลาแบบต้องซอกแซกหรือต้องเจอทางที่มันไม่เรียบเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นอุปสรรคได้ชัดเจนขึ้น ส่วนพอเอาชิวขึ้นสูงสุดเนี่ยมันบังลม ที่จะโดนหัวได้ค่อนข้างดี แต่ว่าตัวเราเนี่ยยังมีลมอยู่นะครับ ยังโดนลมอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ GSA ได้เปรียบเนี่ยก็คือมันจะมีตัว ชิลที่เขาเรียกเป็นชิลพลาสติกเนอะที่กันลมหวน คือเวลาเราขี่รถเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่เสื้อการ์ดเนี่ย เวลาขี่รถตัว GSLC เนี่ยจะสังเกตได้ชัดเจนมากว่า เสื้อเราจะเปิดขึ้นมาถึงพุงเลย เพราะว่ามันมีลมหวนเข้ามา แต่พอเป็น GSA เนี่ยถึงแม้ไม่ใส่เสื้อการ์ดเนี่ย ลมหวนมันจะไม่มีมันจะไม่สามารถมีลมหวนมาเปิดเสื้อได้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันกันลมหวนได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ผมสำหรับผมนะ อันนี้คือมุมมองของผม มุมมองส่วนตัวของผมเนี่ย คือผมรู้สึกว่า GSLC เนี่ยมันมีความ คล่องตัว รูปทรงมันดู วัยรุ่นกว่านะครับ ดูคล่องตัว แต่สำหรับ GSA เนี่ย รูปทรงมันดูภูมิฐาน มัน ดูมีความใหญ่ แต่ ถ้าเกิดเจอเส้นทาง adventure นิดหน่อยเนี่ย ผมว่ามันมีความเทอะทะ นะครับ คือในประเทศไทยอ่ะผมต้องบอกเลยว่า การขี่รถท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย ถังน้ำมัน 30 ลิตรเนี่ย ไม่ผมถือว่ามันไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่นะ คือ ปกติเนี่ยเราเดินทางในประเทศไทยเนี่ย ปั๊มมันเยอะมาก นะครับ แต่ถ้าเกิดคนจะออกไปในทางทุรกันดารเนี่ย มันก็ไม่ได้สะดวกสำหรับ GSA นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถังน้ำมัน 30 ลิตรกับ 20 ลิตรเนี่ย คือ 20 ลิตรเนี่ย ผมต้องบอกว่าเติมเต็มถังเนี่ย มันจะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก 350 กิโลนะครับ ส่วน GSA เนี่ย30 ลิตรเนี่ย ผมว่ามันจะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก 450 กิโลหรือ 500 โลประมาณนี้ไม่เกินนี้ นะครับ ส่วนใหญ่คนขี่รถเนี่ย คือ ผมว่า เต็มที่นะ เต็มที่เลยจากที่ผมเคยขี่นะ 300 โล แวะพักเติมน้ำมันทีนึง คือแค่นี้ร่างกายก็แบบ เหนื่อยมาก เหนื่อยล้ามากแล้วอะ่ะ คือถ้าแบบอัดไปถึง 500 โลเติมน้ำมันอ่ะ ผมว่ามันจะล้าเกินนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันในประเทศไทยเยอะมากนะครับ มันไม่จำเป็นต้องแบกน้ำมันเยอะเพื่อที่จะแบบ วิ่งไปไม่ต้องเติมน้ำมันอ่ะ คือยังไงเราก็ต้องพักเหนื่อยอยู่แล้วอ่ะ ปกติ ผมขี่ GS ตัวถังเล็กเนี่ย ผมก็วิ่งไม่ถึง 300 โลนะ พักทีนึง ผมวิ่งประมาณสัก 200 250 โลก็พักแล้ว เพราะว่า เรา เหนื่อย เราหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแวะกินน้ำ บางทีผมพกเป้น้ำไปนะ แต่ว่าแบบ 250 โลอ่ะ เต็มที่ผมก็ พักแล้วนะครับ ก็เลยยังไม่เห็นความจำเป็นของการที่เราต้องแบกน้ำมัน เยอะๆ ให้รถมันมีน้ำหนักเยอะ แล้วมันก็เปลืองน้ำมันมากกว่านะครับ เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ แรงม้าเท่ากัน แรงบิดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวิ่งด้วยกันเนี่ย GSLC แรงม้าต่อน้ำหนัก จะ เยอะกว่า เพราะฉะนั้น พูดถึงความแรง GSLC ตัวถังเล็กจะแรงกว่านะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เท่ากัน แรงม้าเท่ากัน แรงบิดเท่ากันนะครับ อัตราการกินน้ำมันตัว GS ถังเล็ก น้อยกว่าแน่นอนนะครับ ปกติผมขี่เดินทางไกลเนี่ยที่ความเร็วสัก 140 เนี่ย ผมจะได้อยู่ประมาณสัก 20 กิโลลิตร 18-20 กิโลลิตรนะครับ แต่ว่าตอนขี่ GSA เนี่ยที่ความเร็วเท่ากันเนี่ยผมจะได้อยู่ประมาณ 16-18 นะครับ ตัว GS ตัวถังเล็กเนี่ยจะประหยัดกว่า 2 กิโลเมตร ต่อลิตรนะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวมีความแรงกว่า โหมดต่างๆเนี่ยได้มาเท่ากัน คือผมต้องบอกอย่างนี้ คือเมื่อก่อนตอน GS ออกมาใหม่ๆอะนะ คือ ตัว G อย่าเรียกว่าออกมาใหม่ๆเลย เรียกว่าตอนผลิตไทยใหม่ๆดีกว่า เพราะว่าตอนออกมาใหม่ๆปี 13 เนี่ยผมไม่ทัน คือผมจะมาซื้อตอนปี 16 ที่เริ่มผลิตไทยแล้ว คือตอนนั้นเนี่ยเขาแยกเป็น 2 กลุ่ม คือตัว GS ตัวถังเล็กเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 900,000 980,000 นะครับ ไม่ได้ของแถมอะไรเลย ไม่ได้ crash bar ไม่ได้ปี๊บ ได้แต่ตัวรถเฉยๆเนี่ย 980,000 แต่ว่าถ้าเพิ่มอีก100,000เป็นประมาณ1 ล้าน 1นะครับ จะได้ GSA ซึ่ง GSA ที่เพิ่ม100,000เนี่ยไม่ใช่ได้ออปชันอะไร เกี่ยวกับตัวรถที่เยอะกว่านะ แต่ว่าเขาจะแถม crash bar มาแล้ว crash bar บนล่าง แถมสปอตไลท์1คู่ที่เป็นสปอตไลท์ตรงรุ่นของ BMW แถมปี๊บ3ใบนะครับ ก็คือ GSA เนี่ยมันรวมราคาของแต่งมาแล้วที่มันแพงกว่า100,000อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวออปชันของรถตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย นะครับ มันคือราคาต่างกัน100,000มันไม่ใช่ว่าแบบรถมันดีกว่าหรือไม่ดีกว่า แต่ว่ามันเหมือนได้ของแต่งอ่ะ คือเมื่อก่อนคนก็เลยคิดว่าเฮ้ย คือเมื่อก่อนปี๊บ BMW แพงนะ คือมันไม่ได้มีแบบ ปี๊บข้างนอกเหมือนปัจจุบันเนอะปี๊บ BM เมื่อก่อนอ่ะเบิกศูนย์อ่ะ3ใบ100,000นะครับ มันไม่เหมือนกับปัจจุบันที่เราสามารถซื้อปี๊บข้างนอกเนี่ย3ใบประมาณสัก 30,000 40,000 ก็ซื้อได้แล้ว แต่เมื่อก่อนปี๊บ BM ของแท้3ใบ100,000 crash bar crash bar ล่างเนี่ยคู่ละประมาณ 15,000 crash bar บนอีก 15,000 เพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็เลยคิดว่า เฮ้ยGS ตัวถังเล็ก 980,000 เพิ่มเงินอีก120,000ได้ของแต่งหมดเลย ปี๊บ3ใบ100,000 crash bar บนล่าง 30,000 สปอตไลท์อีกประมาณ 20,000 เอ๊ะ คุ้มนะ 150,000 160,000ละ ได้ของแต่งมา 150,000 160,000แล้วเพิ่มตังค์อีกแสนเดียว คนก็เลยนิยมไปเล่น GSA เลย นะครับ แต่ปัจจุบันน่ะ มัน แทบไม่ต่างแล้ว คือ GSLC ก็ให้ของแถมมา ให้ปี๊บมาอย่างน้อยก็ปี๊บ2ใบนะครับ ยิ่งคนเล่นมือ2ยิ่งไม่ต่างเลย คือเอาที่ความชอบเลยเป็นหลักเลยดีกว่านะครับ เรื่องคุณภาพเรื่องออปชันอะไรต่างๆ ไม่มีความต่างแล้วนะครับ เพราะว่าเล่นมือ2เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะได้ปี๊บ3ใบมาอยู่แล้ว นะครับ สปอตไลท์ก็ได้มาอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามตัวเองว่าเราโจทย์ของการขี่รถเราเนี่ย เราต้องการจะ ไปแนวไหน ถ้าต้องการจะแบบ ขี่ทางดำเป็นหลัก ชอบรูปทรง ชอบความนิ่งไป GSA เลย GSA นิ่งกว่าขี่ทางดำดีกว่าแน่นอน แต่ก็แลกมาด้วยอัตราการกินน้ำมันที่มากกว่า แล้วก็ ซอกแซกยากกว่า ถ้าเกิดต้องขี่ในช่วง รถเยอะนะครับ ส่วนใครที่บอกว่า เฮ้ย ทางดำก็อยากได้ดี ทางดินก็พอไปได้ ผมว่า GS ตัวถังเล็กจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ความนิ่งที่ผมบอกนิ่งกว่าเนี่ย คือ feeling ที่ผมจับได้เนี่ย เอาเป็นว่าแทบไม่รู้สึกเลยดีกว่า ที่ความเร็ว 140 160 180 เนี่ย รู้สึกน้อยมากนะครับ ยิ่งมีคนซ้อนด้วยเนี่ย มันทำให้น้ำหนักของ GSLC เนี่ย มันก็หนักขึ้นในระดับหนึ่ง ผมว่าช่วงล่างมันนิ่งมากพอที่ทำให้รถน้ำหนัก ขนาดนี้มันไปได้นิ่งนะครับ แต่มันก็อาจจะ มีลมที่เข้ามาทางด้านข้างที่อาจจะทำให้รถมีอาการบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยมากๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ อยากได้ตัว R1200 แต่ว่ายังลังเลว่าจะเอา GS หรือ GSA ดีนะครับ ผมก็มาเล่าในมุมมองของส่วนตัวของผมให้ฟังนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยยังไงก็ถ้าเกิดมีข้อมูลที่ผิดพลาดเพื่อนๆพิมพ์บอกข้างล่างให้หน่อยนะครับ ผมจะได้อัปเดตข้อมูลกับตัวผมเองด้วยนะครับ สุดท้ายขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการขี่รถนะครับ ขอให้ขับขี่ปลอดภัย แล้วก็ได้รถที่ถูกใจได้รถที่ชอบนะครับ มีความสุขกับการขับขี่แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ลาไป